สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ กินข้าวไม่ได้ หนูรู้ว่าพี่เบิร์ดไม่ไหว โม อมีนา อัปเดตล่าสุด เบิร์ดดีขึ้นขนาดไหนแล้ว โม อมีนาเปิดใจเกี่ยวกับคดีแตงโมนิดา ในรายการคุยแซบโชว์ ออกอากาศทางช่องวัน 31 โดยได้ออกมาเคลียร์กระแสดราม่าหาว่าตนเองหิวแสง พร้อมกับเล่าอาการล่าสุดของเบิร์ดแฟนแตงโม ตอนนี้ดีขึ้นขนาดไหนแล้ว โดยโมได้เล่าว่า ใครที่เป็นเพื่อนโม โมดูแลแบบนี้ทุกคน พี่เขาเป็นหนึ่งในคนแรกในชีวิตหนูที่หนูรักมากที่เขาจากไปเท่านั้นเอง เชื่อว่าหลายๆคนยังไม่เห็นโมเมนต์ของเราที่เราแสดงออกกับเพื่อนเราเป็นแบบนี้จริงๆ เราเป็นแบบนี้อยู่แล้ว ท้อมากค่ะ แต่เพื่อพี่คำเดียว กับพี่เบิร์ดก็มีดราม่า อันนี้หนูเสียใจ คิดว่าคิดแบบนี้ได้ยังไงแต่ละคน หนูคอยดูแลพี่เบิร์ดเพราะหนูรู้ว่าพี่เบิร์ดไม่ไหว พี่เบิร์ดกินข้าวไม่ได้ หนูก็ประคอง กระแสดราม่าบอกว่าหนูถึงเนื้อถึงตัวพี่เบิร์ดมากไป เราดูแลเกินหน้าที่น้อง คิดได้ยังไงว่าเราจะอะไรกับแฟนพี่ แต่หนูไม่ใส่ใจเพราะหนูรู้หนูทำอะไรอยู่ แต่ไม่ควรคิด พี่เบิร์ดก็เหมือนพี่ชายหนู คนที่พี่เรารัก เขายังคงไม่เลิกคิดถึงหรอกค่ะ โมว่าหลายๆคนก็คง move on ไม่ได้ อย่างหนูเหมือนจะได้ แต่พอถึงเวลาจริงๆ ก็ไม่ได้อีกแล้ว พี่เบิร์ดเขาพยายามหาอะไรทำ เป็นเหมือนกิจกรรมที่ทำให้ตัวเองไม่เครียดแค่นั้นเอง มันเป็นอาชีพที่พี่เขาทำอยู่แล้วด้วย เบิร์ดเขาเหมือนคนนิ่งๆเงียบๆ เขาเหมือนเป็นผู้ชายสาย dark นะ แต่จริงๆ เขาเป็นผู้ชายหวานมากดูอบอุ่น เขาดูแลพี่เรา ไม่ว่าพี่เราจะแวดแวด เขาจะหันไปยิ้ม ดูเป็นเรื่องน่าเอ็นดูไปเลย ในสายตาเขาเราแอบมองบ่อย เวลาเขามีโมเมนต์อะไรกัน หนูจะเป็นคนแอบมอง น่ารักดี ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ